สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับจิฟฟี่เคทกี้สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะมานี่เจอของใหม่นะคะ พอดีเข้าไปในเซเว่นแล้วก็ไปเจอเจ้าตัวนี้เป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะคะ มี 2 รสชาติ อันนี้นะคะก็จะเป็นรสเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะเนี่ยเขากำกับไว้ด้วยว่าสูตรคลุกคลิกนะคะ เย็นตาโฟหม้อไฟ ส่วนอันนี้เป็นรสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะเขาบอกว่าเป็นเส้นปลาเต็มๆนะคะ ไม่เน้นแป้ง อันนี้ยี่ห้อทาโร่นะคะ ทาโร่เหมือนกับที่เรากินเส้นขนมเส้นปลานั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้เราก็จะทำการชง บอกว่ามันสามารถต้มได้2แบบก็คือตั้งน้ำนะคะ แล้วก็ต้มและอีกแบบหนึ่งคือใช้เป็นแบบไมโครเวฟนี่เขามีวิธีการบอกอยู่ด้านหลังนะ ตัวนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะซองละ39 บาทนะคะ เห็นซองแบบนี้นะคะ สีสันเนี่ยมันจัดจ้านมากเลย ก็เลยจัดมา2ซองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราจะลอง ต้มซองนี้ละกันเป็นเย็นตาโฟหม้อไฟนะเพราะว่าชอบกินเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างเนาะเส้นปลาของเขาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รสชาติเนี่ยจะดีเหมือนกับซองที่สวยมากๆนี่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวติดตามดูกันค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะเขาจะมีเป็นเครื่องปรุงมาให้นะคะ มี2ซองนะมีซองใหญ่กับซองเล็กนะคะ แล้วก็ข้างในกินเหมือนกับปลาทาโร่เลยกินเหมือนปลาทาโร่แล้วก็ลักษณะเส้นก็เหมือนปลาทาโร่แบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาต้มกันเลยนะคะ อันนี้นะคะมันจะเป็นคล้ายๆกับส่วนไอ้เครื่องปรุงนะเหมือนแบบคล้ายๆเต้าหู้ยี้อ่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ทำการต้มเจ้าก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำให้เดือดนะคะแล้วก็เอาเส้นเนี่ยลงไปลวกแล้ว1 นาทีก็เอาขึ้นมาใส่เครื่องปรุงนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ กลิ่นก็หอมนะคะเพราะมันมีกลิ่นเหมือนกับเจ้าตาปลาทาโร่นะเส้นก็พอประมาณนะคะเดี๋ยวจะลองชิมก่อนนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะก็เข้มข้นนะคะ มีรสเผ็ดด้วยนะ เผ็ดเผ็ดหวานหวานนะคะแล้วก็คือรสชาติดีเลยเนาะเหมือนแบบหม้อไฟอ่ะเขาบอกเย็นตาโฟหม้อไฟเดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนลองชิมว่ารสชาติของเส้นเนี่ยมันเป็นยังไง เส้นนะคะมันก็จะ ก็เหมือนนึกถึง feel กินปลาทาโร่ไหมแต่ว่าอันนี้มันจะนุ่มๆกว่าเพราะมันเหมือนแช่น้ำมาใช่ไหมคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแบบรู้สึกถึงการกินเส้นปลานะคะก็มีกลิ่นของความเป็นทาโร่อยู่แต่ว่ารสชาติเนี่ยแซ่บเลยเปรี้ยวหวานเผ็ดนะคะครบรส หมดไปแล้วนะคะ1ถ้วยสำหรับเย็นตาโฟหม้อไฟรสชาติก็เปรี้ยวเผ็ดหวานครบรสเลยแซ่บแซ่บมากปริมาณก็พอประมาณนะคะกินแบบเบาๆไม่แน่นมาก แต่ว่าเดี๋ยวจะลองอีกซองหนึ่งเลยเพราะว่ายังไม่อิ่มเดี๋ยวลองเป็นนี่เลยเจ้านี้ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต่อเนื่องเลยนะคะเดี๋ยวจะทำการต้มแล้วก็ชิมแล้วเดี๋ยวมาบอกว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอันไหนอร่อยกว่ากัน เป็นเครื่องของ ต้มยำนะคะ กลิ่นนะคะแบบ ต้มยำนำมาเลย สีแบบนวลนวลมากค่ะหลังจากที่เราไปทำการต้มมาอีกหนึ่งซองแล้วนะคะเป็นเจ้าต้มยำน้ำข้นนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสีสันมันเป็นยังไงหน้าตามันเป็นยังไงนะคะ น้ำนะคะก็จะเป็นสีแบบนวลๆเลยเหมือนกับต้มยำน้ำข้นเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่ารสชาติน่ะจะเข้มข้นขนาดไหนเนาะแล้วก็ระหว่างสองรสชาติเนี้ยรสชาติไหนจะอร่อยกว่ากันนะคะ ค่ะก็ทำการทดสอบไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับก๋วยเตี๋ยวเส้นปลานะคะของทาโร่นะสองรสชาติเลยโดยส่วนตัวนะคะมีความรู้สึกว่าอันนี้รสต้มยำนะคะต้มยำน้ำข้นนัวๆเนาะเหมือนแล้วก็สีมันก็จะแบบว่านวลๆเหมือนกับต้มยำแต่ว่าจะไม่ได้แซ่บมากนะคะรสชาติก็กำลังดีเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆเผ็ดๆเผ็ดไม่มากนิดหน่อยส่วนอันนี้เป็นรสเย็นตาโฟหม้อไฟนะคะมีความรู้สึกว่าอันนี้มันจะเผ็ดกว่านะอันนี้จะเปรี้ยวหวานเผ็ดแบบหม้อไฟอ่ะอันนี้ครบรสเลยอันนี้จะอร่อยนะคะมีความส่วนตัวนะตัวว่าอันนี้อร่อยกว่าต้มยำเพราะว่าโดยส่วนตัวชอบกินเย็นตาโฟอยู่แล้วด้วยก็อาจจะเกี่ยวตรงนี้ด้วยนะแล้วแต่ใครจะชอบรูปแบบไหนนะคะก็ยังไงลองไปตามซื้อมาชิมกันดูได้นะคะแล้วก็รสชาติไหนที่เพื่อนๆชอบก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะหรือว่าชอบอันไหนมากกว่ากันหรือว่าชอบเย็นตาโฟเหมือนกันก็มาคอมเมนต์บอกได้นะวันนี้ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้ค่ะไปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเดี๋ยวมีสินค้าอะไรใหม่ๆก็จะมารีวิวให้ดูเนาะเผื่อว่าใครอยากจะลองติดตามไปลองหามาชิมบ้างนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย